บัวคำ เทพธิดาบัวคำ หมู่ 4 ลูกแก้วปู่นาวา หมู่ 8 นะครับ เรือรถหินนะครับ นำเรือขึ้นไปที่จุดปล่อยต่อเลยนะครับ ถัดจากเที่ยวที่จะปล่อยลงมานะครับ ท่านนำเรือไปที่จุดปล่อยเลยนะครับ พี่น้องเอ้ย พี่น้อง พี่น้องเอ้ย ไผว่าอีสานแล้งสิจูงแขนเพิ่นไปเบิ่ง น้ำประหารไหลจนๆ มันสิแล้งได้จังใด น้ำหนองเปือยก็เต็มจนได้แข่งเรือยาวตำบลต้นเผิ้ง อันนี้ก็ว่าไป ละลา